ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของแมรี่นะคะแมรี่งวดที่ผ่านมาฝันได้3ตัวนะคะ433นะคะ ไปซื้อ33กับ43มีแต่คนบ่ขายให้นะคะ ช้ำใจนะคะช้ำใจเว่าบ่ออกงวดนี้จะซื้อ2ตัวหางเดียวจะเป็นตัวใดไปส้มน้ำกันเลยค่ะ
บัดนี้ บัดอีเพียงอีเพียงเลยบัดน้องปูมันเลยไปเห็นพีเบิ้งพีเบิ้งเลยแล้วมันไปขาของข่อยออก433 บัดนี้43มันก็ขา33มันก็ขา
อืม เอา
ให้ว่าบ่รักสามนี่สามหลักนี่ของข่อยมีแต่หลักสามมันบ่มันขาออกหมดเลยเออมันว่ามันอั้นว่าซั่น
บ่ขาย โอ้นอนอยู่นี่ซ้ำใจเขาเจ้าบ่ขายเลข43ให้
แม่น
แม่
เพราะคันข่อยได้50 บาท
พ่อก็ซ้ำใจว่าผู้ขายบ่ขายให้เอามาแต่ไสแม่เลข 43
เออ ข่อยฝันก็ยังว่ามีผู้เฒ่ามาบอกข่อย
เอา
มือนั่นละมือเลขสิออก
ไปผู้ใดสิมาสัมผัสท่าน
ข่อยโทรหาเจ้ามันบ่ติด
เด้
บ่อยากให้เนาะแม่
เอาเบอร์บอกเลยไปต้อง
แล้วยังว่าข่อยสิให้ทั้งสิข่อยสิหัวกันยังว่าถามอันลุกขึ้นมาเฒ่าๆ
บ่หลายสาย
อื
ข่อยฝันว่ามีผู้เฒ่าเอาเงินให้ข่อยเด้ไอ้พ่อแม่นเอาเงินให้ข่อยดอกมาบอกเลขข่อยอีหลาซื้อเอาเด้อเลข
ม
ตัวไหนล่ะแม่เขาก็เลยวาจั่งซี้ผู้เฒ่าเฒ่าสิไปบ่ได้มาบ่ได้ดอก
เอา
แต่ว่าเพิ่นนั่งอยู่กับหม่อง
ผู้หญิงใส่
ข่อยผู้หญิงคือจังข่อยไปยังบุกข่อยไปพ่อเพิ่นพอดี
จ้า
อยู่ในอันความฝันเนาะ
เพิ่นบอกให้ซื้อเอาตัวใด
บัดนี้ล่ะมึงอยากได้เลขบ่อยากได้อยู่ข่อยเลยวางสิบอกกันนะแม่ตัวใดข่อยเลยวางซื้อเอาเด้อ433มาซั่น
อ
ข่อยืก็เลยมาซื้อ433แล้วข่อยก็มาแยกออกสองตัวบัดนี้ว่า 34น่ะข่อยบ่เอาข่อยเอาเพิ่นเอาแต่43บัดนี้กับ33ข่อยเพิ่นมาเอาบาดนี้
ม 433 แต่ปานนั้นยังบ่ขายให้อยู่
มันบ่ขายให้
เออก็ยังว่าข่อยเต้นห้องเต้นกายอยู่
ขาย
เด้คือบ่ได้ดัง
โอ้ยมันบ่ขายให้
ก็จังว่าแต่ว่าหลักสามเขาว่ามันอันว่าสั่นผู้ใดก็ว่ามันอัน้
โอ ยเลข 3 ขาออก
แม่เพียง อีโรด การพะเยพัง
รักษามันขาออกเลยมันบ่ให้เลย
สามเจ้าบ่ขายจักเจ้า
บ่
บ่
โตใดบ่ขายบ่ว่ามาขายโตสิออกนี่นะบ่ขายเนี่ย
บ่
นอนจำใจทั้งสองคนเลย
ไม่อยากให้เด้
ร้านจะพ่นเลยไปเฮ็ดพังกับกองอยู่หั่น
เอาฝันไหมแม่ฝันไปงวดนี่
บ่พุ่นละมันใกล้ๆพุ่นละ แต่เก่ามันใกล้ๆจังซี่ล่ะคือจังมืออื่นเลขสิออกแม่นบ่ล่ะมันแรกข่อยนอนจังซี่ล่ะ
ยามนั้นสิโทรสายด่วนไปติบัดนี้แม่ลี่
ผมแม่นว่าบ่ติดตามนะครับหมอรวยไกลมาดูอยู่แต่เพิ่นบ่เปิดประตู
เนาะ ไกลมาบ่เห็นคนหรอกก็บ่เปิดประตู
ถ้าเอิ้นก็ได้
เลย เด้
บางที่สิอยู่ทางหลังเฮียน้เออบาดนี้เจ้า
โอ ไปซั่นเด้
อย่าเด้อ
เด้
บ่เห็นก็เปิดประตูหาเลย
แม่นผู้มือได้แม่บ่แม่นบ่คิดฮอดเด้
เอิ้นโลดก็หันเจ้าก็ดึกก้อนหินได้สังกะสี
เปิ้งเลยเหรอเด้
เออก้อนเดียวก็ได้ก็หูเมียแล้วบางที่ข่อยก็นอนเบิ่งโทรศัพท์เออนั่นแหละอยู่หลังบ้านเพราะว่ามันเย็นดี
บ่เห็นนี่ มีหยังกับปลาเลยแม่นบ่
แม่น
ฟังเด้อพี่น้อง
บ่แม่นว่าบ่ตามนะครับ
FC บ่เห็นปลาก้อนหินเลย
เพราะว่าข่อยนอนอยู่หลังบ้านกล้วยกับเบิ่งกล้วยทางหลังบ้านน้ำน่ะนะก็ข่อยสิบ้านน่ะนะเออนั่นล่ะอุ้ย
อ๋อเลี้ยงควายพร้อม
มากับแม่โน่นก็แนมตลอดเนาะแม่เนาะ
ข่อยจังว่า
แนมตลอด
ข่อยดีอุ้
แต่ว่าประตูบ่เปิดเนาะ
ยข่อยอยากไห้พุ่น
อืม บอกคักเนาะ
อืม
433คันกลับมาก็เป็น334แค่นั้นเนาะ
ครับ
เลขสองหางแค่33กับ34 ป่านนั้นยังบ่ขายให้อยู่
สองหางเดี๋ยว ไปอื่นบ่ได้ไหม
ไปให้เลย
ข่อยก็เขียนลงใส่กระดาษไว้433บัดนี้ข่อยก็มา43มันก็มา33อีก
เนาะ
ครับ
ข่อยเลยมาเว้าเรื่องว่ามื้อนี้มื้อแรกมื้อนี้สิซื้อเลขอยู่ดอกให้พ่อใหญ่ดินนี่ฟัง
เรา
ว่ามื้อแรกมื้อเลขมันเขามาขายเลขไปหื้อว่าซั่นพ่อใหญ่นี่เลยว่าบ่ดอกมันยังแต่เช้าอยู่เด้เฒ่าข่อยสิซื้ออยู่ดอก เจ้าซื้อตัวใดเพิ่นเลยว่าจั่งซี้ข่อยก็เลยว่าข่อยสิซื้อ433แล้วข่อยก็สิแยกออกเอาสองตัวเด้เฒ่าข่อยก็เลยว่าจั่งซี้
แล้วงวดนี้สิตามบ่33เนี่ย
ตามข่อยก็สิตามคือเก่าบัดแม่
43 ออกแล้วสิตาม33บ่ได้กลับเลยเด้แม่บัดนี้
แม่น
บ่ขายให้อีกถือค้อนไล่เลยเด้อคนขายเนี่ย
บ่ใครบ่ซื้อ
ข่อยบ่ซื้อเลย
บ่ขายอีกถือค้อนเจ้าคอมเมน
คันว่ามันบ่ขาย
เออขอโทษ
ต์ด่าซะเนาะ เก่งเจ้า เว้าเล่นเด้อค่ะเว้าเล่น
เอ้ยข่อยบ่ได้ว่าดอกข่อยก็รู้จักอยู่
ว่าอันย่านเขาเจ้าคอมเมนต์มาว่าเว้าเล่นกันมันสิขายดอกเลข 33บ่ดังเนาะแม่เนาะ
แม่น เอออยู่แน่เนาะ เออผู้เพิ่นเห็นเนาะผู้เพิ่นเบิ่งเอา
เบิ่งมันก็จะ
เออ
เว้าหยอกกัน
โอ้ยข่อยเลยอยากให้ว่าซั่น ข่อยเขียนลง 50 คูณ50
เลข 33 นี่
สองตัว
ถ้าเบิ่งผู้ลางคนก็สิว่า 33 ออกยากเด้อเนาะน่ะรวยเนาะ
อุ้ยคันมันข่อยได้ติ
แม่น
ขนาดงวดว่าหันเฮาลงไป43ก็จะว่า43ออกยาก <laughs> มันบ่ออกของมันนี่
เออ โอ้แสดงว่าแม่สิน้ำ
บ่ให้เลย
สามสามมาแม่วันเนี่ย
งอมน้ำข่อยน้ำแท้
ครับน้ำแก่เนาะ
เห็นบ่เออ
เพิ่นบอก 433เนาะ43ออกแล้วเหลือแต่33แม่
อืม
บ่แน่เด้อ
แม่นข่อยก็สิน้ำคือเก่า
มันเป็นเลขเบิ้ลซื้อง่ายเด้อนะรวยเนาะ33ซื้อ
แม่นแม่นครับ
ซุมบัดนั้นซุมเขาเจ้าว่าสิไปขออันนั้นเนาะก็บ่ได้ว่าดอกว่าน้ำเขาเจ้าขอสาธุก็บ่ได้ลบหลู่ดอกเนาะซุมเขาเจ้าเป็น
ง่ายบ่ได้กลับเลย
อันนี้ยัง
เป็นร่างทรงบ่แม่
บ่ต้อง
เออเป็นร่างทรงอะเพิ่นว่า
เพิ่นมีองค์ค่ะ
เออนั่นล่ะข่อยก็ว่าเพิ่นบ่แม่นดอกข่อยว่า
เอามันก็แม่นม่วนแม่นงวดบ่เขาแน่รู้แน่เขาสุงวดเพิ่นสิมีหม่องอยู่บ่สำนักเพิ่นก็พังมันแล้วเนาะแม่
แม่น นอกก็ซื้อสิซื้อ เออ
เอาซุงวด
สิซื้อแต่เขาสิเออซื้อก็ซื้อ
เขาสุงวดบ่มีหม่องอยู่ดอกค่ะสำนักใดก็ได้
อันนั้นเนาะลอตเตอรี่เพิ่น
ต้องมีอยู่แล้วครบไปแล้ว
พอแล้วว่าเขาสุงวดต้องไปรีอยู่คือกบ <laughs> กบอยู่ได้ไงแท้ๆเขาเจ้ายังไปงัดออกมาอยู่
มื้อนั้นผู้ใดผู้ขี้อันขายลอตเตอรี่ไปนี่ผู้หนึ่งพวกอันบ่แม่นผู้หนึ่งดอกแม่นพวกกับเมียขี่คนละคันไปเอิ้นน้ำกากาก็บ่ได้ยิน
ไป
บ้านข่อยก็ได้
โอ้ย
แล้วสิได้อยู่ติเนาะ
เออ 2ตัว43นั่น
เนาะ ฮอดมื้อเลขออกก็สิบ่ยังอยู่บ่43บ่ดังเนาะ
แม่นเออมันบ่ดังมันต้องเหลือ
เอาละครับไอ้บาทนี่หมอรวยบ่เห็นเนี่ย หมอรวยคนหินโยนเลยเด้บาด
เจ้าดึกก้อนขี้ดินใส่หลังเฮียนข่อยนอนอ่างว่าที่หังข่อยก็นอนหลับอยู่หลังเฮียนเพราะว่ามันเย็นก็อยู่นี่
กายมาบ่ได้ก็ปิดเฮียนมิดซีรี
ปิดนี่แม่
เออปิดคันบ่ปิดหมามันเต้นเขา
แม่แล้วว่าผ่านมาบัดนี้บ่เห็นคนก้อนหินป่าเลย
เออ
หินปลาหลดเนาะ
เออนี่มันหมามันสิเต้นเขาหนีนะ
สรุปว่า
มา
เขาก็ปิดประตู
ปิดแม่
งวดนี้แม่ลี่ว่าสิตาม33หางเดียว
แม่น
งวดว่าหันเพิ่นมาบอก433ซื้อแล้วก็บ่มีคนขายให้งวดนี้เหลือ33หางเดียว
อยู่น้ำต้นอยู่ในจิบในไร่อันมีอยู่น้ำต้นดอกไม้ดอกไรนะเขาก็เบิ่งก็มีอยู่เด้แต่ว่ามันทั้ง3 4
อืมครับ
ข่อยเลยว่าข่อยบ่เอาดอก3 4ข่อยจะเอา4 3ข่อยวางสิ
ร้านน้อยบอกบ่แม่เดี๋ยวนี้น้องกิ๊บบ่บอกบ่
บ่ เรากิ๊บบ่ค่อยบอกเพราะว่าบ่ได้อยู่น้ำจักนั่นเขาไปตั้งแต่พุ่นดอกวัน พระหัสสิเฒ่า เออไปแต่วันพระหัสพุ่น
เล่นน้ำเมีย
พาไปเล่นอยู่น้ำยากูโดน
อืมครับผม
ซื้อไว้เด้องวดนี้ให้ได้เอาคืนเด้องวดว่าหันเพิ่นบ่ขายให้
เลี้ยหมกตกใจโอ้ย
เดี๋ยวนี้นอนหลับบ่จ้ะ
ฮะ
เขาเจ้ามาคืนแทนที่สิได้เฮนำเขาเจ้า
นี่บ่ได้เฮ้
เนาะ
เฮก็บ่ได้เฮมีแต่สิให้
ว่าเดี๋ยวมาอยู่มันเป็นนางไง
แม่ลี่ซ้ำใจเป็นหนังไว้นางข้อฟับอยู่
ข่อย
ถึงแล้วนอนหน้าเช้า
อันนั้น
ถือเลขได้บ่ได้เงินเพิ่น
ข่อยบ่เคยอันปฏิเสธว่าเรื่องเลขว่านี่ตัวนี้จักเที่ยแม่นี่แม่ก็ข่อยสิเลี้ยมุกตกใจ
บ่เลขตัวนี้บ่เป็นตานี่เด้อเนาะน่าสิขายให้แน่เนาะ
เอาเว้าบ่ทันโดนมุเจ้าก็มานี่เว้าก็พ่อใหญ่นี่นอน
เว้าโซเรื่องเลข
ผมหาเนี่ยพ่อผมจำ
สามมื้อแล้วคันได้เศร้าโซเรื่องนี้อยู่เด้
แม่นข่อยว่าโอ้คันเฮาถือเลขคือสิคักเนาะเฒ่าเนาะคนคือสิ
คือสิม่วน
ถือ 50 เออ50 บาท
ไว้แต่
50 คูณ 50นี่โอ้ย
บ่ขาย
บ่ได้กินหน่อยก็ได้กินหลายแล้วเบียร์เบียร์
แม่ลี่ฝันได้433ก็ว่าถึกแล้วได้เพราะว่าเลขว่าดัง
แม่นไทบ้านเขาเจ้าโซว่าแมลี่ถือเลขสูคือบ่ไปสัมภาษณ์แมลี่ไปยังไดไปยังไดบ่เห็นอยู่เฮียนจักเที่ย
ปิดแต่ประตูเนาะนี่มันปิดถึงว่า
ก็สิมานี่นะ
สิมันปิดได้เนี่ย
ทั้งในบ้านเขาเจ้าโซกันหนูเลยว่าลี่ใดลี่นะอบตน่ะโอ้แมลี่ย้ายน้องกิบอ๋อๆก็เลยมา
ก็ยังว่าข่อยใครใกล้สิมือข่อยสิฝันแม่นแม่น
เด้
จื้อไว้คักคือหยังเด้ข่อยออกมานึ่งข้าว
เอาสีเนาะแม่เนาะ
ดังไฟเตาแก๊สข่อยก็เปิดแก๊สกันคือจังมันเป็นจังไดบุ
มือสุดท้ายหมอรวยสิมาตามเด้อ
สิมาตามอีกอยู่เด้อค่ะโค้งสุดท้าย แต่ว่า
จ้า
แต่ว่านี่คลิปนี้ต้องงวดจะตาม33หางเดียวแม่นบ่แม่
แม่น
33หางเดียวโคโล
อาจมือวันที่ เดือนนี้มันมีจักมือ28ที่29
เดือนนี้มี29มื้อ
มือเออมันที่29เออวันที่29จังมากก็ได้อีก
เรือที่กลางๆเดือนว่ากลางๆ
บ่ต้องวันใกล้ๆบ่ขันมามันบ่มีดอก
งวดนี้ เด้
เออ
เลขออกวันที่1เฮาต้องมานั่นล่ะมาใกล้ๆสิ้นเดือนล่ะวันที่26 27นั่นจังมา
แม่แล้วก็สิฝันเนาะ
มันจังสิแมนเออบอกหันล่ะบอกห้องเสียมันกับมาก่อนแม่นบ่ล่ะห้องเสียมันกับมาไกลๆเป๊ะเฮา
แม่ก็เอาเลข33ไปเสี่ยงในเด้อพาฟันได้เกี่ยวเขาวเกี่ยวน้ำคือแม่น้องระดาหนูก็สิพายาว <laughs> เลขบ่ได้กลับ ถ้าซื้อบ่ได้มาฝากหนูซื้อ33นี่ <laughs> ซื้อง่าย
ซื้อเบิ่งมาเด้อ
อ้าวแมรี่จะตามหางเดียว33 ไปใกล้มือจะมาตามอีกนะคะ
เพิ่นก็ติดตาม 33 น่ะข่อยบ่ได้ก็บ่ยอมจึงได้จังไปออกข้างหน้าลอตเตอรี่ข้างหน้าเนาะ330วันนี้แม่บู้ข่อยละฮ้องว่าสั่นข่อยละโอ้ยเดี๋ยวหมกตกใจหลายก็ยังว่า
แต่ปานนั้น43มันยังมาขายให้เนาะ
เลขโทรอีกแค่ไหน
อ่า
แต่ปานนั้นก็ยังบ่ขายให้
33หางเดียวเด้อค่ะเดี๋ยวสิสรุปใส่กระดาษให้นะคะ ขอบคุณแม่หลายๆเด้อใกล้ๆมือจังจะมาตามอีก